คิดถึงแต่ต้องทน เพราะเราสองคน ไม่ได้เป็นอะไรกัน พี่ตีมเพชรเจ็ดอ่ะ
อันนี้ร้องเพลงคิดถึงใครปะเนี่ยอันนี้
ร้องเฉยๆพี่อยากร้อง
ร้องเพลงได้คิดถึงใครปะอันนี้
ใช่พี่ร้องเฉย
อ๋อร้องเพลงได้นะแต่อย่าร้องไห้
ๆ
คิดอะไรก็ได้นะแต่อย่าคิดไปเอง
บอกตัวเองหรือเปล่า
ตลกเขาไม่ได้กันถึงตายนะเว้ยมึง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
รักเธออยู่ทุกวัน แค่ไม่เคยเอ่ย
ขอเงินแดงหน่อย
ยังไม่อยากเฉลยไว้เธอ เคยเข้าใจ
ขอเงินแดงหน่อยสองร้อย
โอ้งอมว่ะไม่มีเพชรเจ็ดเนี่ย
พี่ติมพี่ติมเอาของพี่
พี่จะเตียง
อ่ะ
ขอเงินแดงหน่อยสองร้อย
เปล่า
เป๋าหนึ่งห้าหนึ่ง
แจกของอะไรเต็ม
หืม
แจกอะไร
เอา ของขึ้นไม้ให้น้องพี่
ตีได้เลยปะตีได้เลยปะ
ได้ขาดแค่ไวเบสี่เม็ด
อะไร อ๋อ
ผมผมต้องไปหาไอบีอ่ะเดี๋ยวผม
ตีบูใช่ไหม
ผมไม่ผมผมทำบูมาแล้วพี่
มันมันมันได้บูแล้วพี่เอาของขึ้นไม้
ผมตี
ไป
ให้น้อง
มาเอง
หาซื้อดิไปหาซื้อดิไป
ไวเบสี่เม็ดอะ
เออไปหาซื้อมาโยกไป
ขาดแค่ไวเบ
ได้พี่ได้ได้
ซื้อมาเลยแต่มึงรับดิเดี๋ยวกู รับเลย
ผมหาผมหาเงินแป๊บนึงพี่เอาของในตู้ขายก่อน
ตีเลย
ขาดอะไรบ้างอะ มีทุกอย่างใช่ไหม
ไอ้
ขาดพวกอะไรบ้างที่ขึ้น
ที่ขาดนะพี่เดี๋ยวผมไปดูไปดูที่โต๊ะ
ตัวเลขอะไรนะ
หนึ่งเก้าห้าแปด
พี่มีโพโตเนียมขายเปล่าได้ตีทีเดียว
ใครพี่หรอพี่เพิ่งบอกว่าขาย
ใช่
ไอ้เต็มไข่โพสต์ขายปูเตเนี่ยเท่าไหร่เนาะมีโคตรเยอะเลยอยากขายวะ
แก๊งไปเมื่อวาน กระเป๋าอะไร
มีเหมือนกันป่ะพี่
พี่จำเพื่อน
น้องคนนี้คนนี้เขามีขายเนี่ยพลูโตเนียม
เท่าไหร่พี่พี่พี่เจขายเท่าไหร่อันห้าแสนใช่ไหม
เขาจะซื้อหรือเปล่า
โอ้ แพงเกินขายใครแพงเกิน
ขายพลูโตเนียม
วันที่เอา
พลูโตเนียมเขียนไงวะพี่พลูโตเนียม
วันที่เอาเศษไม้มาแลกตังค์อ่ะจำได้ก่อวะพี่ฮะแพงเกินเม็ดละห้าแสน
อ๋อจำได้จำได้
เออ
เรื่องกระเป๋าเบอร์แล้วเพชรเจ็ดไปก่อนยาวไหม
ขายดีกว่าขายโปรตีเนียมดีกว่า
กระเป๋าอะครับ หนึ่งห้าสองสี่
ชิวๆขายโปรตีเนียมครับแสนสี่ครับมีใครซื้อปะตรงเนี้ย
แพงเกิน
แสนสี่ครับมีใครซื้อไหมครับตรงนี้
ขายพลูโตเนียมครับ
ลดให้หน่อยได้ไหมครับ
อะไรครับคุยกับใครครับคุยผมเหรอ
ครับคุยกับคุณนะครับ
รถอะไรครับไปถึงพูดอะไรครับอันนี้รถรถอะไร พูโตเนียมเหรอครับ
ลดลดลดอ่า ครับผม
อ่าผมลดให้เป็น หนึ่งไอหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เก้าสิบแปดน้องลดให้สองบาท
โอเคโอเค ก็ถือว่าลดแล้วเนาะ
ใช่
แพงเกินไปหรือเปล่าคะคุณ มันพอจะลดได้อีกไหมครับพอดีเราแบบ
ราคามันแสนห้าไงราคามันแสนห้า
ขาย
เป็น
ขายโพโตเนียมแสนห้าครับ
เออ
พี่เต็มเขาราคาเท่าไหร่ครับพี่ตอนเนี้ย
พี่เจษขายเท่าไหร่พี่
พลูโตเนียมอ่ะ
ไอราคามันถึงแสนสี่เลยเหรอพี่ฮะ มันขายขี้โกงโอ้ย
ประมาณแสนสี่
แก๊งเดียวกันปะวะ
ฟังหัวแก๊งเนี่ยครับ
โอ้
แก๊งเขาก็พูดอยู่
เอาเศษ emerald ไปตีเองไหมล่ะจะได้กลายเป็นพลูโตเนียม
ขายอ่าขายให้แสนสามครับเอาไหม ครั้งสุดท้ายละ
ก็ต้อง
ไม่ถูกนะเนี่ย
เอาครับเอา
เอากี่เบสครับ
อาจจะติดติดก็ได้คุณตัวเนี้ยเขาอาจจะเจอมามาแล้วอะไรเงี้ย
มันไม่ได้ตีเจ็ดร้อยเหรอวะมึง
เอาสอง เอาสองอันครับมีตังค์แค่นี้อะ
ครับผมผมเลขหนึ่งห้าสามห้าครับ หนึ่งห้าสามห้าครับ
อันนี้พอจะจ่ายแทนค่าโพโตเนียมได้ไหมครับ
สองแสนหกครับทั้งหมด
จ่ายไปแล้วครับจ่ายด้วยเมื่อกี้
สอง จ่ายอะไรครับคุณให้มาผมให้มา ไม่ครบครับไม่ครบขาดครับขาด
ขาดเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับพี่ พี่ชายขายโพโตเนียมใช่ไหมพี่
สองแสนหกใช่ครับ
ใช่ผมซื้อสองเม็ดได้ไหมเท่าไหร่ครับ
สองเม็ด สามแสนครับ
เดี๋ยวโหลดตังค์ก่อน
เม็ดละแสนห้าเอาไหม
เมื่อกี้ผมเห็นพี่บอกขายแสนสี่
แล้วผมอยู่ที่ผมผมเป็นคนถือไงผมจะขายใครก็ได้แสนห้าแสนสี่
ขอแสนสี่ได้ไหม
แสนสี่ได้ ไปกดตังค์มาดิ
เอา
สองเม็ดอะ
ได้ครับพี่ครับ
คนหลุด
กระเป๋าอะไรครับ
หนึ่งห้าสามห้าครับหนึ่งห้าสามห้า
ลดได้อีกไหมครับ
ไม่ลดแล้วครับไม่ลดแล้วสองแสนหก
พี่ชายดีอะไรพี่
ขี้งก
ไม่ดึงนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวพี่ให้คนเดียวเลขอะไรครับ
ได้ได้ได้ครับพี่
คุณผู้หญิงเลขอะไรครับ
เลข
ฮัลโหลเพื่อน
คุณผู้หญิง
เลขอะไรครับเลขอะไรเลขอะไร
หนึ่งห้าสองสี่ครับคุณผู้ชาย
ห้าดอกใช่ไหมเพื่อน
อ่ะครับเอาไปหารับเอา
โอเคเพื่อนโอเคเบลล่างเลยเพื่อนเบลล่าง
โอ้ยคุณหนูบาท
อะไร
เอามา
อะไรครับ
เอามาคุณอะไรอะโทรศัพท์มาทำไมเนี่ยโอ้โหคุณหิวมันไม่มีตังค์แล้วทั้งเนื้อ
เฮ้ยหิวของเกิน อะไร
อยู่ไหนก็ไม่รู้ว่า
ทั้งตัวเหลือแค่นี้
อย่าร้องดิคุณจะมาร้องอะไรเนี่ย
พี่ตีมเขาให้โทรศัพท์หนูมาเนี่ยเขาบิดของพี่
อะไร คุณก็ไปหาเราเอาสิ
ขำอะไร ขำมากปะครับขำมากเหรอ
เลขอะไรครับเลขอะไรเลขอะไรเลขอะไรครับ
ตัวขำมากหรือเปล่าฮะ
เลขอะไรครับเลขอะไรครับ
ที่ตัวทำให้คนคนนึงเป็นอย่างนี้ตัวมีความสุขมากใช่ปะ
อ่าอ่าเลขอะไร เลขอะไรครับเลขอะไรอ่ะดีๆเลขอะไรครับเลขอะไร
หนึ่งห้าสองสี่ครับ
เมื่อกี้เลขอะไร เอาไปเช็ดหน้าไปร้องไห้อะ
ไม้สามสิบแล้วก็ copper ยี่สิบ
ทองเหรอ bro
ให้แก๊งรับไหม
น้อง
เอาดีๆดีอ่าหนึ่งห้าสามห้าใช่ไหม
ทอง copper เนี่ย
ทอง copper อะพอรับอยู่
อืม
รับหมดอ่ะ
สองศูนย์หนึ่งห้า
กวนตีนว่ะ
มีเยอะเหรอ
มีอยู่พี่
อ่าครับขออ่ะเลขอะไรนะ
สิบกว่ากล่อง
ได้ได้ได้
หนึ่งห้า
ผมไปทำกล่อง
สองสี่สองห้าไปจำของไผ่มาละ
อ่าขอให้ติดครับสู้ๆครับ
โอเคเนาะ
น้องๆคนไหนซื้อไบเบ
ครับผม
ผมผมครับผมผมปุตุเนียมครับ
น้อง
ซีรีน
เออพูดเนี่ยหนึ่งห้าสามห้าน้อง
ครับพี่ว่าไง
สี่สองหก
ว่าไง สี่สองหกค่าอะไรอะ
หนึ่งห้าสามห้า
อ้าอะไรล่ะ silver ยี่สิบเมตรไง
ให้มาแล้วเหรอ
เลขอะไรน้องชาย
ผมไอดีหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งครับพี่
ไปตั้งนานแล้ว
ไม่มีเลยของไม่เข้าตัว
ขอให้รวยขอให้รวยขอให้ติดนะ
ขอบคุณครับ
ติดนะครับ ชิว
ฮัลโหลครับมี silver ขายอีกไหมครับ
silver ครับเอากี่เม็ดครับ
ตาโตนะครับ
เอากี่เม็ดครับ
เอาสิบ สิบครับ
เม็ดเท่าไหร่อ่ะ
เม็ดละห้าร้อย
ขายกันเม็ดเท่าไหร่ โอ้เดี๋ยวผมถามน้องผมแป๊บนึงนะ เอ้ยติม silver เม็ดเท่าไหร่วะน้อง
อะไรนะ
ซูเปอร์สโตร์
เม็ดละพันสองพี่เม็ดละพันอ่ะพันพันสองอ่ะไม่เกิน
ฮะฮะ
มีคนบอกมาแล้วลุงซื้อ จี ดี บี สองนะคันนู่นอะ
ได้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 
สองศูนย์สามหกพี่แจ็ค
บอกฮะ
ผมเลขหนึ่งห้าสามห้าครับเม็ดละพันครับกิฟมา
คุณคือเกินไปป่ะ
ก็น้องบอกพันสองบอกให้คุณสองร้อยเลยเนี่ย
พันสองโหเราขายให้คุณเป็นเท่าไหร่เองเหอะ
เอามาบอกว่าเก้าร้อยก็ได้เอาสิบเอ็ดเก้าสิบเม็ดก็
ไม่เอาอ่ะแต่ราคากระเป๋าอะไรครับกระเป๋าอะไร
เก้าพัน หนึ่งห้าสามห้า เลขอะไรครับ
หนึ่งห้าสองสี่
หนึ่งห้าสองสี่ใช่ไหม
อืม ไม่ค่อยว่างเหรอครับเดี๋ยวเนี้ย
เอาไปหาเช็ดรถนะครับแล้วก็ไปหา <laughs> silver
ตัวทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะฮะ
กินไปตีนใช่ไหม
อะไรคุณก็ไปเช็ดรถดิคุณก็ไปหา
คนขายอะ
เลขอะไรครับ
เช็ดเช็ดรถดิเผื่อได้ silver อะไรของคุณเนี่ย
คนไหนที่ขายปูนให้ผมนะพี่แจ๊ค
อ่าเลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
ผมครับ
ตรงนี้นะพี่คนจ่ายตังค์ผมอยู่นี่
ไม่เอาดีกว่า โจรกลับใจ
เลขอะไรครับเลขอะไรเลขอะไร
หนึ่งห้าสองสี่ครับ ขอบคุณครับ
เอาไปดูล้อก่อนครับเดี๋ยวผมเอามาให้ไปนึง
เป็นบ้ากะฮะ
อันนี้ผมเก็บไว้ให้อยู่ในตู้ครับอยู่ในตู้อยู่ในตู้ครับอยู่ในตู้
ขำอะไร มีความสุขมากเหรอ
อยู่ในตู้ครับโทษที เรียกอะไรครับเรียกอะไรครับเรียกอะไร
ถ้ารอบนี้ตัวกวนตีนิงนะ
เอ้ย ทำไมคุณให้มาสองหมื่นอ่ะมันเม็ดเท่าไหร่เอง
ก็ก็คุณบอกเม็ดละพันเอายี่สิบเอ้ยเอาเอากี่เม็ดนะ เอายี่สิบก็ได้ ยี่สิบก็ได้
เลขอะไรครับเลขอะไรเลขอะไร
โอ้ยถามรอบที่เท่าไหร่แล้วอ่ะเรายังจำเลขคุณได้เลย
หนึ่งห้าสองสี่
อืม
ถามอย่างนั้นเลยครับจำได้ ขอให้ติดครับขอให้ติดครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ว่างแล้วเหรอครับ
ไม่ว่างครับยืนขายของ
แต่ไวเบผมต้องรอ
นึกว่าตายไปแล้ว
มันติดกัน
ยืนขายของอยู่แล้วเห็นว่างไหมล่ะ
ก็เรื่องของคุณครับ
ลงเปล่าอะไร
ครับผม
กระเป๋า ห้าหนึ่งเจ็ดพี่
ไม่ตีอะครับมายืนทำอะไรครับเนี่ยตีเดียวครับ
ถ้าเหลือค่อยเอามาคืนนะน้อง
ได้พี่ได้
กลัวไม่ติด
โอ้ติดอยู่แล้วครับตีตอนเนี้ยใช้ปูตัวเนี้ยมันก็ติดครับ
เจอครับลุง
ไม่คือตีไวเบ
ผมครับผม
ไวเบค่ะสามเม็ด
ผมเลขหนึ่งเจ็ดหก
ติดอยู่แล้วครับ
หนึ่งเจ็ดหกหนึ่ง
คุณรู้ได้ไง เราไม่ได้ดวงดีแบบคุณ
ขายปูตัวเนียมครับ ขายปูตัวเนียมครับขายปูตัวเนียมครับพี่ ขายปูตัวเนียมครับพี่ชาย มีใครซื้อปะ
น้องหนึ่งเจ็ดหกหนึ่ง
ได้ยินไม่ได้ยิน
ขายปูตัวเนียมครับมีใครซื้อไหมครับ โอ้โห
ขายปูนสี่สิบลูกครับ
มีปูนอยู่แปดร้อยถุงขายปูนครับมีใครรับเหมาหมดไหมตรงนี้
กระเป๋าหนึ่งเจ็ด
ไอ้บ่าว
ครับพี่เออว่าไงพี่ชายครับพี่
มีมี อี เอ็ก พี ขายก็
เอ็กพี เอาเท่าไหร่อะ
ใช่ใช่ใช่
หนึ่งเจ็ดหนึ่งหกค่ะ
เพื่อนเอาเท่าไหร่เพื่อน
สักสักสักปันสองปัน
เลขหนึ่งศูนย์แปดสี่
เดี๋ยวผมแบ่งให้สี่ร้อยแล้วกันเด้อ
หนึ่งศูนย์แปดสี่
เอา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 
เลทห้าเด้อ
นะครับ
เออ
หนึ่งเก้าสองสี่นะเพื่อน
พี่ชาย
ใช่หัวแดง
สองหมื่นนะครับผมว่าไง
มีเจ็ดสิบเมตรขายปะครับ
มีครับมาดึงนะ เลขอะไรพี่ชาย
ฮัลโหลครับพี่ชายแล้วมันเฮดมี อี เอ็กพี ขายอีกไหม
มีครับ
อ่าสองศูนย์สามหกครับ
เลขอะไรนะไอพี่เบ้า
สองศูนย์สามหก
เลขสี่หกสาม
ผมเลขหนึ่งห้าสามห้าครับ สองหมื่นทั้งหมด
หมื่นนะครับ
เลทห้านะ อี เอ็กพี อ่ะ
ได้ครับ
ห้าสิบใช่ไหม
ใช่ครับมันเลทห้าแล้วตอนนี้หนึ่งห้าสามห้าครับหนึ่งห้าสามห้าครับ
คุณ
ขอบคุณครับพี่บ้า
ขอบคุณครับ
ครับ
คุณ
ครับครับครับ
ขอปูนสิบถุงได้ปะ
ได้ครับได้ได้ เอ็งเอาเท่าไหร่เอ็งไอ สายฟ้าเอ็งเอาเท่าไหร่
เอาเท่าไหร่
เอาสิบใช่ปะ
เจ็ดสิบอันครับเท่าไหร่
แค่เจ็ดใช่ปะ
ใช่ครับผม
มันไม่เท่าไหร่วะไอเจอไอติมเม็ดเจ็ดมันไม่เท่าไหร่วะน้อง
เจ็ดเม็ดละประมาณพัน
อ่าพันหนึ่งก็หมื่นหนึ่งเลขอะไรน้อง
เลขสองศูนย์หกสี่ครับ
พี่เลขหนึ่งห้าสามห้าน้อง
เด็ดเท่าไหร่นะพี่
เด็ดหนึ่งหนึ่งพันอ่ะหนึ่งห้าสามห้าน้อง
พี่เจษอีกสองนาทีนะพี่
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวขายของให้คนนี้ก่อนหนึ่งห้าสามห้าน้อง
ได้ครับพี่
พี่สาวหัวขาครับอีกสามพันขอเหมาได้ไหม
ได้ครับ
ปืนหนึ่งใช่ป่ะพี่
โอเคครับ
ครบแล้วครบแล้วไม่ต้องให้แล้ว
พี่พี่เจษกระเป๋าอะไรพี่ผมเอาครีมให้ก่อน
หนึ่งห้าสามห้าน้อง ขออนุญาตขออนุญาตงัดนะน้องชาย
ตัวตัวงานที่สปอร์ตพี่ กระเป๋า หนึ่งสามสองเก้า
เดี๋ยวไปพี่เอาปูนให้เขา
ได้ครับพี่
เลขอะไร
เฮ้ยคุณติดหมดเลย
เราจะเอาปูนอีกมั้ยเนี่ยเลขอะไร
บอกว่าขาดเพชรเจ็ดอยู่นี่อะครับ มันไม่ไม่เอาแล้วก็ได้ครับ
อ๋อผมว่าแล้วติดหมดแล้วผมบอกแล้วถ้าตีอ่ะยังไงติด ติดมาสิ
ถ้ามากับคุณก็คงติดไปนานแล้วแหละ แต่แบบลืมกันไปแล้วไง
ลืมแล้วครับ
ลืมกันแล้วไงครับ
ไม่ลืมไม่ลืม
หนึ่งศูนย์แปดสี่
ไม่เคยลืมเหมือนกันครับ
ห้าขีด
ครับ ครับผม
ครับ
เดี๋ยวผมไปงานกันร้านก่อนนะครับ
ครับ
ครับผมไปสินมาไปกับพี่ปะ
ไปครับพี่ ผมมากับแซนพี่เอาโคโมดะมา
งานไหนก่อนอ่ะ
มือสองครับพี่ เอ้ยไอ้ร้านกลางพี่ร้านกลาง